ส
สวัสดี
วัสดีค่ะ หนูชื่อ
ชื่อต้นรักค่ะ
นับตังค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อนับตังค่ะ
ชื่อ รักค่ะ
ทีละคนค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อต้นรักค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนับตังค่ะ
โอเค วันนี้จะทำอะไรคะ
เอามา
วันนี้จะทำอะไรคะ
เขียนหนังสือค่ะ เขียนหนังสือ
จะมาเขียนตัวอะไรคะ เขียนหนังสือตัวอะไรคะ
กอไก่ค่ะกอไก่ค่ะ
เขียนตัวกอไก่
หนูแอบเขียนตัวนี้ไปแล้ว
เหรอ
แอบเขียนชื่อ
โอเค นับตังอยู่อนุบาลอะไรคะ
อยู่อนุบาลสองค่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ
นับตังอยู่อนุบาลอะไร
ดูแลดิอนุบาลหนึ่งอนุบาลอะไรนะหนึ่งทับสามดูอนุบาลหนึ่งทับสามค่ะ
อนุบาลหนึ่งทับสาม
ใช่
อ่ะต้องรักแล้วคะ
อนุบาลสามทับสาม
อนุบาลอะไรนะพูดชัดๆค่ะ
อนุบาลสามทับสามค่ะ
สามทับสามค่ะ โอเค ต้องรักถนัดมือขวานะคะ แล้วก็นับตังเป็นเด็กที่ถนัดมือซ้าย อ่ะ เราจะมาดูกัน ใครจะเขียนเสร็จก่อนกัน ตอนนี้นับตังเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวเร็ว สมาธิ สมาธิ
แม่จันหนูเคยสมาธิตอนที่ ตอนที่ ตอนที่เขียนการบ้านนั่นแหละ
อ้าวนับตังเขียนเสร็จแล้วอีกหนึ่งตัวเร็วค่ะ
อืมอ่านมาเส้นเอง
อืมห้ามออกนอกเส้นนะ ไม่ออกนอกเส้นนะ
แต่มันก็ได้ออกมาเส้น
ต้องรักเขียนออกนอกเส้นห้ามด้วย
เห็นไหมเนี่ยไม่เสร็จนี่ไงนี่ไงน่ะ
อะไรคะ
ยังไม่เสร็จเลยหนูก็เลย
อ๋อได้สามตัวแล้วได้สามตัวแล้ว
เดี๋ยวหนูเหลือสองตัว
ฮะต้องรักเหลืออีกกี่ตัวคะ
สองตัว
สองตัวเหรอ โอเค อ่ะ ว้าได้สี่แล้วค่ะ ได้สี่แล้วค่ะ เขียนเขียนมือข้างนี้ได้ไหม เขียนมือข้างนี้ได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอเค
เขียนมันก็นี้ได้
อ่าไหนลองสิ
แต่ตันแล้วก็นะเขียนเขียวที่สอนแล้วนะ
กันนะ
ไม่ไม่กำสิ ได้ไหม
ไม่ใช่หนูเขียนเขียวที่สอนแล้ว
โอเคอุ้ยต้องรักเขียนแถวที่สองแล้วเหรอคะ ไหนคะนับตังนับตังได้เท่าไหร่ละว้าว โอเค เอาอีกค่ะ เอาอีกค่ะ
เหลือตัวกลางเอง
เอาให้จบแถวแรกเลยนะคะ
ได้ค่ะได้จะถึงแถวสามแล้วนะ เราถึงแถวสองแล้วนะตัง
อีกสองตัวค่ะ น้ำตาลอีกสองตัวเร็วๆน้ำตาลสู้ๆค่ะ น้ำตาลสู้ๆพี่ต้องสู้ๆอุ้ยพี่ต้องโอ้ยนั่งเยอะเลยพี่ต้องอ่ะ
หนูยังไปเยอะไหม
อะไรนะคะ
หนูยังไปเยอะไหมหัวเบนตัวนี้หัวเบน
เหรอ โอเค อ่าไหน
หัวเบน
ได้หรือยัง ได้หรือยัง โอเค เสร็จแล้วแถวที่หนึ่งไหน แม่จ๋าขอดูอันนี้ของใคร อันนี้ใครเขียน
นักตังเขียน
เป็นนับตังเขียน โอเค มาดูของ
ได้ไปถึงแถวที่สามแล้วนะ
ดูของนับตังนะคะ นับตังเป็นน้องอนุบาลหนึ่งถนัดมือซ้าย โอ้เขียนหนึ่งแถวมีออกนอกเส้นด้วย มีออกนอกเส้น หัวกอไก่ทำไมกอไก่ตัวนี้ปากแหลมจังเลยน้ำตัง
อืม
ไก่ตัวนี้ปากแหลมจังเลย ไก่ปากแหลมเกินไปหรือเปล่า
ใช่ เจอไก่ฟันไม่จับตัวนี้ไม่อ่อนเป็นตัวเดียว
ไก่ ไก่ปากแหลมใช่ไหม
เย้
อันนั้นดูของต้องรักหน่อยของต้องรักของพี่ต้องล่ะ ว้าวของพี่ต้องก็อนุบาลสามก็จะบังคับนิ้วมือได้ดีกว่าน้องอนุบาลหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวต้องฝึกต้องฝึกให้เขียนเต็มหน้ากระดาษเลยโอเคไหม
เดี๋ยว นี่ไงเห็นแถวจะเขียนอะไรแล้วนะ
ไม่ได้นับตังต้องวางสวยๆ ต้องฝึกเขียนเต็มหน้ากระดาษเลย
จ้าป้า
โอเค อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบาย เดี๋ยวเด็กๆจะฝึกเขียนกัน สวัสดีค่ะต้องรัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี น้ำตางทางนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นสวัสดีนั่นเป็นสวัสดีมาตามประตูเหรอ
ฮะสวัสดีใครนะ
เอ้า สวัสดีตามประตู
น้ำตางเร็วๆบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
เมื่อเมื่อกี้หนู เมื่อกี้หนูเห็นน้ำตาลเป็นสวัสดีประตู
เหรอคะ อ่ะ น้ำตางมาสวัสดีสวยๆบ๊ายบายสวยๆเร็วๆเร็วๆพี่ต้องบ๊ายบายแล้วนะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายไปดูเหรอไปกลับ